เอาวันนี้เก็บบรรยากาศหลังครัวมาให้นะคะ ก่อนที่จะลงมือทำกับข้าวจ้า ไปเลยค่ะ ด่วนมากเลยลูกๆหิวแล้วค่ะ ไข่สามฟองนะจ๊ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ ผงปรุงรสนะจ๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ กะพอพอประมาณนะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ จะออกหวานนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ตามลงไปเลยจ้า น้ำปลานิดหน่อยก็แล้วกันค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ เนี่ยแหละค่ะวิธีแม่บ้านกลับจากรับลูกแล้วก็ต้องรีบทำกับข้าว ต้องหาอะไรที่แบบว่าง่ายๆนะคะสำหรับเราเองแล้วก็ลูกทานได้แบบสบายใจ หมายถึงว่าทำเองได้ที่บ้านค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะ อันนี้ง่ายสุดแล้วนะคะ เมนูนี้ เพราะว่าลูกเริ่มหิวข้าวแล้ว <laughs> แต่เขาก็มีอะไรรองท้องอยู่แต่ว่าก็ไม่พ้นข้าวที่บ้านเนาะ น้ำมันเลยจ้า กระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมสับ ใส่ลงไปเลย มือข้างหนึ่งหยิบโทรศัพท์มือข้างหนึ่งก็ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะช่วงนี้เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้เนาะ ผัดให้หอมเลยจ้า นี่แหละวิถีแม่บ้านยุคใหม่นะคะจานด่วน ทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ปลาหมึกนี้สุกง่ายอยู่นะจ๊ะ อันนี้ไม่สะดวกที่จะแบบแวะไปตลาดก็เลยซื้อเป็นแบบไม้มาเลยค่ะ เขาให้สิบสองไม้นะร้อยหนึ่งอ่ะ ใส่เลยค่ะเนี่ย ใบโหระพานะคะ ใบมะกรูด ใส่ไปค่ะ เสร็จแล้วก็ราดด้วย นี่เลยค่ะ ไข่ข้นที่เราเตรียมไว้นะคะ เปิดไฟให้แรงได้เลยจ้า เอาละ ปิดฝาด้วยใบตองก็แล้วกันนะคะ ปิดแบบนี้แหละ <laughs> วิถีบ้านๆนะคะ อะลองเปิดดูซิพอจะได้กินไหมคะวันนี้ และแล้วก็ได้แบบนี้นะคะ ได้กลิ่นเหมือนไหม้ๆอยู่นิดนึงเลยอ่ะไม่เป็นไร เราทำกินเอง กำลังคิดว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะคะ นี่ ผัดหมึกไข่ข้นนะ อะไรก็ทานไปเถอะเนาะลูก นี่จ้า เมนูวันนี้มีไหม้นิดนึง <laughs> ตรงก้นกระทะนิดเดียวค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ ทานได้ค่ะ ว้าว